อุตส่าห์ไปรอถึงไป
สวัสดีครับผมน้องชาย
สวัสดีครับผมหนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
ก็วันนี้นี่มาอยู่ที่ทีเด็ด99แล้ว
ครับผม
มากี่เดือนแล้วเนี่ย
มาได้มา3 เดือนแล้ว
3 เดือนนะถือว่าอยู่ตัวแล้ว
ครับผม
ตอนแรกนี่ขึ้นไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วคู่นี้
ใช่ครับ
จับสมิงดำเนี่ยวันนั้นถอนไป
ครับ
ไม่พร้อม
ใช่ครับ
รอบนี้พร้อมเต็มที่
เต็มที่ครับ
ฟิตสมบูรณ์ดูดิโอ้โหกล้ามตัวเนี่ยอายุ18จริงไหมเนี่ย
อายุ 18ไม่ได้โกง
ไม่ได้โกงอายุนะ โอ้แข็งโป๊กเลยเจอรุ่นพี่อย่างสมิงดำกังวลอะไรบ้างเนาะ
ก็ไม่กังวลครับผม
ไม่กังวล
ครับผม
เขานี่ซ้อมวงในมาเลยไฟนี้นี่เขาปั้มโดยเฉพาะเลยเขาคงเห็นว่าเราแข็งแน่นะ ยังไงบ้างช่อง7สีครั้งแรก
ก็ไม่กังวลอะไรครับก็
ไม่กังวลนะ
ครับผมไม่ตื่นเต้นครับ
เกียรติประวัติเรายังไงบ้างตัวดังมาจากช่อง3แชมป์กี่เส้น
สามเส้นครับ
3 เส้น
ครับผม
รุ่นไหนบ้างเนาะ
IMC กับ
IMC ประเทศไทยอ้อมน้อย
ประเทศไทย ครับผมความน้อยครับ
3 เส้นนี่ครบเลย
ครับผม
เราเนี่ยล่าสุดนี่ก็เจอใครไว้
พี่ฟ้าเป็นหนึ่งครับ
ยังไงบ้าง
3 ไฟต์เลยครับ
3 ไฟชนะรวด
ครับผม
ก็นักมวย PK 1 คนแต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ PK แล้ว
ครับผม
รอบนี้มาเจออีกหนึ่งคนของ PK
ครับผม
สมิงดำได้ศึกษาฟอร์มมาชกเขาไหม
ก็ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ครบเครื่องครับนอกก็ได้ในก็ได้ครับ
ครบเครื่องนะ แล้วเราสไตล์ไหนอะ
ก็ มวยเข่า
มวยเข่าหลักๆก็เข่าเป็นหลักแต่ลูกอื่นก็ซ้อมมาบ้าง
ครับผม
มีบ้างเหมือนกัน
ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับหน่อยที่รอเชียร์เรา7-4ครั้งแรกในชีวิตเลย
ก็วันที่24นี้เป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่ครับผมแพ้ชนะอีกเรื่องครับ
ไฟนี้ 130คุมเยอะไหมน้ำหนักนี้
ครับผม ก็ประมาณ 5-6 โลได้ครับ
6 โลกินหลับนอนหลับสบาย
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการต่อยครั้งแรกใน 130ไม่ใหญ่ไป
ครับผม ไม่ใหญ่ไหมไม่เล็กไป
ไม่ใหญ่ไปนะเพราะว่าเราก็โตขึ้นใหญ่วันใหญ่คืนเลยเป็นคนจังหวัด
คุณโคราชครับ
โคราชอำเภอ
สีคิ้วครับ
ฝากพี่น้องสี่คิ้วหน่อย
ก็ ให้ชาวน้องสีคิ้วเป็นกำลังใจผมด้วยครับสู้เต็มที่ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆน้องอีกทีนึง
65 66ครับ
ก็ไฟนี้ช่อง 7ครั้งแรก
ส่วนสูงเท่าไหร่
ส่วนสูงอะไรมีคนถามมาด้วย
175กว่า
ก็ถือว่าสมส่วนเลยขอบคุณมากน้อง
ผมครับ
โอเคครับผม